นี่นะคะ คุณพ่อเรามาดูเต่าสองหัวนั่นเอ
ใช่เราเจอสัตว์แปลกแล้วนั่นเองเต่าสองหัวนี่โอ้มัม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 
ง โอ้โห กินใหญ่เลยนะคะคุณพ่อ
ใช่กินกันใหญ่เลย
นี่โอ้โห หน้าเหมือนเพียน สวัสดีค่ะก็สู่รายการ เฮฮาแฟมิลี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่พาน้องสุกัสมาเที่ยวนะคะ ที่ Monster Aquarium พัทยาที่วัดสัตว์แปลกนั่นเองค่ะ
เอ๊
นี่คุณพ่อดูกิฟสิอันนี้ก็สัตว์แปลกเหมือนกันนะคุณพ่อ
ใช่ใช่ไดโนเสาร์นะ
กิฟแบบแปลกๆนะคะ ใช
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าจะมีสัตว์แปลกอะไรนะ
่ ให้น้องสุกัสดูบ้างนะคะ
ใช่
แล้วเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
จะหน้าตาเป็นยังไง
นี่
เออ monster จะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
คุณแม่ซื้อตั๋วแล้วนะคะ
เออ
Monster หน้าตาเหมือนน้องสุกัสหรือเปล่า
เราก็เป็น monster เหมือนกันนะฮะ
อันนี้ Monster นะคะ Monster
เออไปเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยเย
ไป
้
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในนะคะพี่ๆ สิ่งแรกที่เราเจอนะคะคุณพ่อ
เราเจอกรงงูเหลือมยักษ์
งูเหลือมหูสกัดดูสิ
นี่ ตัวเริ่มเลยโอ
น่ากลัวจังเล้ย
ยน้องสกัดเร็ว
อันนี้คืออันคุณพ่อนี้คือใกล้มากเลยนะ
ใช่งูเหลือมยักษ์อะตัวใหญ่มากเลยดิ
โอ้น้องสกัดกล้าเข้าไปข้างในไหมฮะ
โอ้น้องสกัด
ตะลึง
ตะลึงครับตะลึงครับไหนก็แม่ลองพาก้มลงดูใกล้ๆสิ โอ้ยดูเอามือชี้ด้วยนะ
ชี้แล้วหลบชี้นะคะชี้ตอนนี้ได้นะคะคุณพ่อ
โอ้ใหญ่มากนะดูดิ เขาขาพ่อได้นะเนี่ยดูสิ
ใหญ่กว่าขาคุณพ่ออีกนะคะ
นี่
เนาะ
ธงนก แก้วว้าวดูสิ มีหลายสีมากเลยนะไอ้พาน้องกำลังดูใกล้ๆสิเนี่ยตัวเนี้ยตัวนี้เป็นของจริงนะไม่ใช่รูปปั้นนะ
แต่เหมือนเหมือนรูปปั้นเลยนะคะคุณพ่อ
ทักทายเลยทักทายหน่อยเอาจะมือจับ
<laughs>
อย่านะพี่ก็จิกเอานะ
ดู ดูดูพี่เขามองแบบว่าเฮ้ยเจ้ามนุษย์มาทำอะไรเนี่ย
ดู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 ชี้ตัวสีเขียวด้วยนะ
อันนี้นกแก้วโม่งอินเดียนะคะพี่พี่
โอ้เหมือนรูปปั้นเลยนะอยู่เฉยๆไง เราพาน้องสกัดมาดูลิงกระรอกนะฮะ
ใช่นะคะดู
โอ้ดูสิตัวเล็กนิดเดียวเองเนี่ย
มองไกลๆมองไกลๆเหมือนไอ้นี่เลยคุณพ่อเหมือนตุ๊กตาเลย
ใช่น่ารักมากเลยดูสิ
น้องสุกัสดูสิพี่ลิงมาหาน้องสุกัสแล้ว
ว้า
สวัสดีพี่ลิงแล้วชื่อน้องสุกัสนะ อ้าว
อ้าว ตกไปข้างในแล้ว
เดี๋ยวเราจะนำกันซื้อนะคะอาหารป้อนพี่หนูตะเภานะคะนั่นไงลูกนั่นนั่น
ว้าวพี่หนูครับกินแครอทนั่นเอง
อ้าวนี่
น้องสกัดนะดูสิอ่าน้องสกัดป้อนเร็วน้องสกัดป้อนเร็ว
โอเค อ่ะคุณแม่ถือให้คุณแม่ถือให้โอเค
อ้าว
เอา
ทำไมมาโยนอย่างนั้นล่ะลูก
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะ
อ๋อเอาให้ข้างในอ่าดูสิมากินเต็มเลยป้อนเร็ว
เอาน้องสกัดป้อนนี่นี่น้องสกัดดูแม่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไง
เห็นไหมพี่ก็มากินกันเต็มเลยเนี่ย
นี่ไงโอ้คุณพ่อดูสิแย่งกันใหญ่เลยนะคะพี่พี่
โอ้ดูสิเต็มเลยน้องเหมือนน้องสกัดเลยนะ น้องสกัดก็กินอย่างนี้แหละ
ดูดิคุณพ่อทั่วถึงนะคะกินกันมันจุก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 ใหญ่เลยนะคะหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว นี
อ้าว่
โอ้ยดูแกะแกะแกะเนี่ยดูน้องสกัดแกะแกะ
อยากนั่งเหรอนั่งสิลูกนั่ง ตอนนี้นะคะคุณแม่ให้น้องสุกัสถ่ายรูปกับคุณยายอยู่นะคะ
ถ่าย
นี่
ลูกนั่นเอง
ใช่เหรอคุณพ่อ
ใช่
นี่นะคะนกเขาเหมือนปัสมาคาร่าเลยนะคะพี่ๆดูดูดู
โอ้ตาโตเหมือนน้องซูกัสเลยนะ
จ้องจ้องใหญ่เลย
อืม
ฝาแฝดน้องซูกัสหรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเร็ว
ให้คุณยายก่อน เขาต้องใส่
เหมือนน้องซูกัสเลยนะ
ใส่นี่กันกันจิกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเล็บ
เนี่ยใส่เนี่ยต้องกันจิก ดูเล็บสิคุณพ่อยังไม่ได้ตัดเลยนะคะเนี่ย
เล็บ ความปลอดภัยนะครับดูเล็บยาวมากนะเนี่ย
เนี่ย
โอ้ตาโตมากเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูที่อื่นต่อกันนะคะพี่พี่ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แค่ทางเข้าแบบก็มีสัตว์ให้ดูเยอะแล้ว
ใช่ให้ทางเข้าก็อลังแล้วค่ะ
โอ้ดิมีไดโนเสาร์ด้วยเนี่ย
ไดโนเสาร์ข้างบนอันนี้
ตัวอะไรแม่
อันนี้เป็นตัว เมียแคสนะคะ meerkat ไปนอนแอ้งแมงเลยนะพี่
meerkat โอ้ นอนกลางวันเลยเนี่ยดูสิน้องสุกัส พี่ meerkat นอนกลางวันนะ
สวัสดีค่ะพี่ meerkat
อ่าหลับสบายเลยอ่ะกินอิ่มแล้วก็หลับนะ ดูดูตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้โหโอ้โหนั่นปีนลงมาพร้อมเลยนะคะ
ตัวนี้เป็น prairie dog นะฮะ เป็น prairie dog ดูสิ
แต่คล้ายๆกันเลยนะคุณพ่อกระรอก นี่คือกระรอกดินคุณพ่อ
ดูดิ ใช่เนี่ยเขาจะชอบขุดอยู่ในอุโมงค์แล้วก็นอนนะ
นี่นะคะ คุณพ่อเรามาดูเต่าสองหัวนั่นเอ
ใช่เราเจอสัตว์แปลกแล้วนั่นเองเต่าสองหัวนี่
ง วันนี้คุณแม่ลืมเอาแป้งมาถูหลังกระดองนะคะหาขูดเลขนะคุณพ่อ
เต่าสองหัวนะ ดูดิ
ดูสิน้องสุกัสดูสิแกคุณพ่อนะคะ คุณแม่เจอแมวสฟิงแล้วค่ะ แมวไม่มีขนนั่นเอง
ดูสินอนแบบอยู่ใน
อยู่ในกระจกนะคะ
ตะกร้านะ
ตู้กระจก
มันจะไม่มีขนนะ
แต่มันแปลกๆนะคุณพ่อเพราะว่าปกติแมวจะมีขนยาวๆนะคะ อย่างเช่น แมวที่เราเคยเลี้ยงแมวนะคุณพ่อ
แมวนี่มันแมว
แมวเปอร์เซียนะคะคุณแม่เคยเลี้ยงแมวเปอร์เซีย
แมวนี่เป็นแมวอียิปต์นะเนี่ย ว้าวตอนนี้เราเข้ามาในโซนข้างในนะครับนี่
ใช่
มีอาราบาก้านะครับ
โอ้โห
โอ้ แล้วก็มีวัวเผือกควายเผือกด้วยโอ้ไปเรามาให้อาหารดีกว่ามีแกะมีม้าด้วยเนี่ยมา
มามามีครบเซตเลยนะคะพี่ข้างใน
ใช่ให้อาหารก่อน
อ้าว
ให้อาหารก่อนเร็ว
เราได้อาหารแล้วนะคะ คุณพ่อเดี๋ยวจะให้พี่อะไรพี่ม้าเหรอลูก
อ่าพี่ม้านะมามาเร็วพี่ม้าโอ้โหดูดิพี่ม้าสองตัวนะ
อ่ะพี่ม้าเร็ว
เออเขาอยากป้อนเขาอยากป้อนนะครับป้อนหน่อย
อ่ะ พี่ม้า
อ่ามามัมเร็วพี่ม้ามามัม
อ้าว
อ้าวพี่ม้าก็ไม่กินนะ <laughs> พี่ม้าอิ่มแล้วเอาไปพี่เต่าก็ได้
พี่เต่า วันนี้คนอาจจะเยอะนะคะ
อ้าวนี่พี่เต่าครับ
อ่ะน้องสการให้พี่เต่า
เต่ายักษ์เต่ายักษ์นะ
อ้าว
ดูดิพี่เต่าก็อิ่ม
พี่เต่า
เอาอิ่มกันหมดเลย
ส่วนวันนี้เราจะไม่ได้ให้อาหารอะไรนะคะ เพราะว่าพี่ๆอิ่มกันหมดแล้วนะคะคุณพ่อ
นี่ไง
โอ้ตัวอะไรเนี่ยคุณพ่อการดูสิ
นี่ไงว่า ที่แพะไง
นี่ไงอะน้องเปียน่าจะกินนะคะ
โอ
คุณพ่อโอ้
้นี่เป็นนี่เป็นแพะแคะนะอุ้มดีกว่า
โอ้ โอ้
โอ้ยมีมีวัวแคะด้วยเนี่ย
อะน้องค่ะ
โอ้เนี่ยโอ้ นี่ไงพี่แพะเขายังไม่อิ่มนะฮะ
นี่นี่ค่ะ
โอ้มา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 
โอ้โห กินใหญ่เลยนะคะ คุณพ่อ
ใช่กินกันใหญ่เลย
นี่โอ้โห
พี่วัว
ไม่ใช่ลูก
ไหนวัวแคะนะฮะตัวสีส้มนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
ทุกอย่างแท้หมดเลยนะคะพี่พี่
ใช่อ้ำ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 โอ้โหดูดิต่อใหญ่เลยนะ
พี่โดนปรับบริเวณ ถ้าทางจะทางจะชอบแครอทมากกว่านะคุณพ่อ
อ่านี่คือแพะ
โอ้คุณพ่อดูแลบลิ้นเลยนะคะ
นี่แพะสองหัวปะเนี่ย
เหมือนเลยนะคุณพ่อ
ทำไมมันเหมือนมีสองหัวนะฮะนี่ไงควายสีชมพูควายเผือก
ไม่ใช่แล้วคุณพ่อควายเผือกค่ะ
แต่ดูหน้าสิ หน้ามันแปลกมากนะควายก็หน้าแปลกมากนะ นี่เราเข้ามาไงแล้วครับลิงนี่เป็นลิงพันธุ์อะไรเนี่ย หางยาวมากเลยนะดูสิ อืม ว้าวนี่อะไรเนี่ยคุณแม่
นกนกอะไรคุณพ่อ
นกอะไรเนี่ยดูสิ
นกแคสโซเวลี่นะคะพี่พี่ คุณพ่อนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่เป็น นี่เป็นปลาทะเล
ดูนั่นสิ
นี่ไงปลาฉลามเนี่ย
อ๋อ
นี่ไง
นี่มัน Baby Shark นี่ลูก
ใช่เบบี้ชักจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด
ไหนไหนลองเต้นไหนลองเต้นให้พี่เขาดูเอา Baby Shark ก่อนเอา Baby Shark Baby Shark ก่อน โอ้โหเขาคุ้นเคยนะคะว่าเขาดู Baby Shark ทุกวันนะคะคุณพ่อ
อืม
เราจะอีกรอบนะคุณพ่อดูอ้าม
เอาต่ออีกรอบ
น้องสุกัสน้องสุกัส
ชัดเลยน้องสุกัส
อ้ำอ้ำ
เร็วๆอ้ำอ้ำงาม
อ้าว
กินแล้วครับกินแล้วติดแล้วครับติดแล้วโอ้โห
เอา
กินไปแล้วอ่ะ เออ
หายนะคะคุณพ่อ
ต่อไปเราก็จะใช้เนื้อคุณแม่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะคุณพ่อกินได้ค่ะ เนื้อหมูค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปที่
พี่ปลาฉลามไม่กินหมูนะคะ
อื่นกันต่อดีกว่าโอ้
นี่นะคะคุณพ่อเราจะถึงทางเข้าเยอะนะคะคุณพ่อ
อืม
ทางเข้าไปป่าอเมซอนค่ะ
อ๋อโซนนี้มันเป็นโซนเลี้ยงสัตว์เลื้อยคลาน
ใช่ป่าอเมซอนไม่ได้เข้าป่าอเมซอนนะคะ
น่าจะมีพวกจระเข้พวกอะไรนะโอ้
อ่ะแล้วเขา
โหดูสิ
มีพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ
มีเสียงนกร้องด้วยนะ
คุณพ่อดูข้างล่างสิ
โอ้โหนี่ครับปลาช่อนอเมซอน
เนี่ยคุณแม่กลัว
โอ้โหดูสิ
น้องสกัดดูเต่าสิ
มีปลาช่อนอเมซอนด้วยนะไปเดินข้ามสะพานกันดีกว่า
ว้าย โอ้ได้ยินเสียงลิงไหมคะคุณพ่อ
เออ
มันเราเข้าป่าอเมซอนจริงๆเลยนะคะ
ดูสิเหมือนปลาอเมซอนจริงๆเลยดูสิ โอ้โหดูสิมีเสียงนกเสียงลิงด้วยนะร้องโอ้ดูทางเข้าดีน่ากลัวมาก
คุณพ่อดูทางเข้าสิ
เออ ว้า
มีดอกไม้นะคะคุณพ่อสวยไหม
ว สวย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 
คุณแม่สวยนะคะนี่
ไม่ไม่ไม่
อ้าว
ดอกไม้
คุณแม่สวย
เข้ามาแล้วก็เจอหนูยักษ์เลย หนูยักษ์เต็มเลยดูสิ
น้องสุกัสดูสิคะ
อืมมีตั้งหลายสีหนูใหญ่มากอะใหญ่กว่าแมวอีกอะ
โอ้คุณพ่อถ้าไปอยู่บ้านเรานี่บ้านเราไม่ถล่มเลยเหรอะคะ
เออดูดิหางยาวมากเลยดูดิ
โอ้โห
หนูเหมือนซูกัสเลย
เออ
คุณพ่อนี่ตัวอะไรน้องสุกัสชี้เลยนะคะ
เฮ้ยตัวอะไรเอ่ย
ตัวมามอสนะคะมามอส
เออ ชื่อแต่ละชื่อนี่เราไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยนะ
นอนแผ่หลามาน้องซูกัสเลยนะคุณพ่อ
โอ้ ดูตัวนี้ดิอ้วนเหมือนน้องสุกัสเลย
ถ้าทางจะอิ่มนะคะตอนนี้
โอ้ โหอ้วนเหมือนกันเลยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เหมือนกันเลย
สวัสดีค่ะก่อนน้องสุกัสสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
อ่ะ
เราชื่อสุกัสนะ
นี่ดูเขาเอียงมองด้วยนะ
น่ะ
เออ
น่ะ
อืม
อันนี้คุณพ่อดูหนูตัวนี้สิคุณแม่ไม่ชอบเลยเนี่ยที่อยู่ที่บ้านเราเนี่ยใช่เปล่า
หนู ไอ้หนูไม่มีขนนะอันนี้
ต่อไปเป็นหนู
หนูยักษ์
หนูยักษ์นั่นเอง
แอฟริกานะอ้าว
นอนแล้วค่ะ
ไม่มีครับหายไปไหนไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยนอนเนี่ยแรคคูนโอ้โหดูนอนดิ
โอ้ยพี่ยักษ์คุณร้อนนะคะคุณพ่อ
โอ้โห นอนพุงย้อยเลยนะเหมือนน้องสุกัสเลยนะ
ใช่ไหมคะ
นะ
ใช่ไหมคะ ยังตะลึงอยู่นะคะคุณพ่อตัวอะไรเนี่ยทำไมนอนแอ่งแมงขนาดนั้นนะคะ
เออไม่เคยเห็นนะฮะแต่ละอันเต็มไปหมดเลย
ตัวอะไรเนี่ยค่ะ
อุ้ยลิง
หูหางยาวมากนะคุณพ่อ
ใช่ดูสิ
ลิง rat-tail นะคะลิง
โอ้โห
rat red-tail ค่ะ ลิง red-tail
แต่ละอันเราไม่แต่ละตัวเราไม่เคยเห็นทั้งนั้นเลยนะฮะแปลกจริ่งๆที่นี่ดูสิกระโดดซนมากเลยนะเนี่ยตัวหนู
ใช อันเนี้ยหน้าเหมือนพี่เตตัสเลยนะคะ หน้าเหมือนพี่เตตัส
ไอ้ มีการตีกล้องด้วยนะฮะโอ้ยตีกล้องคุณพ่อด้วยนะ
เจอลิงนักเลงนะคะ คุณพ่อ
เออ
เจอลิงนักเลงนะคะ
นี่อุตส่าห์มาแอบถ่ายแล้วเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
ตัวนี้ก็เป็น
นี่นะคะ
หมาจิ้งจอกนะ
นี่นะคะ เรามาตรงหมาจิ้งจอกนะคะ เฟนเนงนะคะนี่
นี่เขากำลังนอนกลางวันนะฮะหลับสบายเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ตัวอะไรคุณพ่อ
โคตาอาติ
โฮโฮอาตินะคะ คุณพ่อโฮอาติ
เออ ชื่อแต่ละชื่อแปลกๆนั่นเลยนะ
ใช่
นี่นี่ตัวตัวนี้ที่มันมีลูกอยู่ข้างบนหลังอ่ะ
ไหนคะคุณพ่อ
เนี่ย
อ๋อ โอพอสซัมนะคะ
อ่า เขาจะเลี้ยงลูกไว้ข้างบนหลังนะ
อ๋อ
นี่นี่นี่นอนอยู่นี่ นอนหลับอยู่นี่ไง เวลาเขาเดินข้ามถนนเขาจะเอาลูกใส่ข้างหลังนะฮะแล้วก็เดินข้ามถนนนะ
อ๋อ เหมือนน้องสุกัสขี่หลังคุณพ่อเลยนะคะ ตอนเล่นอยู่ที่นอนนะคะ
ใช่
สุกัสยังเดินชมสัตว์แปลกไม่จุใจเลย ใน อี พี หน้าสุกัสจะพาไปชมสัตว์แปลกอะไรอีก ห้ามพลาดเด็ดขาด